คุณรู้หรือไม่ว่าเด็กไทยกว่า 60% กินอาหารที่ขัดขวางการพัฒนาสมองและร่างกาย สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาเปิดเผยเคล็ดลับสุขภาพง่ายๆ ที่สามารถเปลี่ยนอนาคตของลูกคุณได้ คุณพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนมื้ออาหารประจำวันของคุณให้กลายเป็นพลังงานสูงสำหรับลูกๆของคุณ มาเริ่มกันเลย
ในประเทศไทย เราชอบอาหารจานหนักอย่างส้มตำหรือข้าวเหนียว แต่คุณคิดว่าอาหารที่ลูกๆของคุณกินทุกวันนั้นบำรุงร่างกายและจิตใจจริงหรือไม่ ในความเป็นจริง เด็กจำนวนมากกินอาหารแปรรูปซึ่งเต็มไปด้วยน้ำตาลและไขมันที่ไม่ดีต่อสุขภาพ ซึ่งไม่เพียงส่งผลต่อสุขภาพเท่านั้น แต่ยังทำให้พวกเขามีสมาธิสั้น หงุดหงิดง่าย และมีปัญหาด้านพัฒนาการอีกด้วย แต่ไม่ต้องกังวล วันนี้เราจะมาแบ่งปันวิธีเปลี่ยนแปลงด้วยขั้นตอนง่ายๆ ที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตและวัฒนธรรมไทย คุณอยากให้ลูกๆของคุณเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรง ฉลาด และมีพลังหรือไม่ มาค้นหาคำตอบกันเลย
เราจะได้รับแรงบันดาลใจจากวิธีการที่ได้ผลทั่วโลก แต่ปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมและวัตถุดิบที่มีในประเทศไทย ลองนึกภาพลูกของคุณกินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการที่ไม่เพียงแต่ทำให้อิ่มท้อง แต่ยังทำให้พวกเขาฉลาดและมีความสุขมากขึ้น คุณเคยเห็นลูกของคุณเหนื่อยหลังกินอาหารหรือไม่ แสดงความคิดเห็น เราอยากฟังเรื่องราวของคุณ
อาหารแปรรูปศัตรูที่ซ่อนเร้นของเด็กๆ คุณเคยเห็นลูกของคุณกินขนมหรือดื่มโซดากระป๋อง แล้วเพียงไม่กี่ชั่วโมงต่อมาก็รู้สึกเฉื่อยชาหงุดหงิด หรือไม่สามารถนั่งนิ่งเพื่อเรียนได้หรือไม่ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ลองนึกภาพดูทุกวัน เด็กไทยมากกว่า 60% กินอาหารแปรรูป ไม่ว่าจะเป็นมันฝรั่งทอด ลูกอม หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ฟังดูคุ้นๆใช่ไหม แต่เบื้องหลังรสชาติอันแสนอร่อยนั้นคือศัตรูที่ซ่อนเร้นที่คอยขัดขวางพัฒนาการของลูกคุณอย่างเงียบๆ
ตามการวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดล อาหารแปรรูปเต็มไปด้วยน้ำตาลขัดขาว ไขมันทราน และแทบไม่มีสารอาหารที่จำเป็น ลองนึกถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปสักถ้วยสิ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาจทำให้คุณอิ่มได้ แต่ขาดโปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ ขาดวิตามินเพื่อเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน และขาดแร่ธาตุเพื่อบำรุงสมอง ยิ่งไปกว่านั้น อาหารเหล่านี้ยังทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย ขัดขวางระดับน้ำตาลในเลือด และส่งผลต่อความสามารถในการจดจ่อของลูกของคุณอีกด้วย เปรียบเสมือนการเทน้ำตาลลงในถังน้ำมันมอเตอร์ไซค์ของคุณ ซึ่งอาจวิ่งไปได้ไม่กี่เมตร แต่สุดท้ายก็พัง
เหตุใดจึงควรต้องกังวลเรื่องนี้ เพราะช่วงวัยแรกเริ่มเป็นช่วงเวลาทองในการสร้างร่างกายที่แข็งแรงและจิตใจที่เฉียบแหลมสำหรับลูกของคุณ หากเราปล่อยให้ลูกของคุณพึ่งพาอาหารจานด่วน พวกเขาอาจเสี่ยงต่อโรคอ้วน เบาหวาน หรือแม้แต่การเรียนรู้และควบคุมอารมณ์ได้ยากในประเทศไทย เรามุ่งหวังให้ลูกๆของเราเติบโตขึ้นมาอย่างแข็งแรง ฉลาด และมีรอยยิ้มที่สดใสอย่างภาคภูมิใจเหมือนแสงแดดของวัดทองใช่หรือไม่ ดังนั้นถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องลงมือทำ ติดตามชมวิธีเปลี่ยนนิสัยการกินของลูกของคุณในวิธีง่ายๆ และมีประสิทธิภาพ การโต้ตอบ ดูในตู้ครัวของคุณ ลูกของคุณชอบกินขนมแบบไหน แสดงความคิดเห็นตอนนี้เพื่อแชร์และตรวจสอบว่าอาหารแปรรูปหรือไม่
2. พลังของอาหารไทยแบบดั้งเดิม โชคดีที่ประเทศไทยไม่เพียงแต่มีชื่อเสียงในเรื่องวัดวาอารามอันงดงาม และรอยยิ้มที่เป็นมิตรเท่านั้น แต่ยังมีอาหารแบบดั้งเดิมมากมายที่ทั้งอร่อยและเป็นเคล็ดลับ ในการบำรุงสุขภาพของลูกคุณอีกด้วย อาหารที่คุ้นเคย เช่น ปลาเผาหอมหอม ส้มตำส้มตำรสแซ่บ ต้มยำเปรี้ยวอุ่นๆ หรือข้าวเหนียวนุ่มๆ สักถ้วยเสิร์ฟพร้อมไก่นึ่งใบตะไคร้ ล้วนมีสารอาหารที่ร่างกายของเด็กต้องการเพื่อเติบโตอย่างแข็งแรงและฉลาด
มาค้นหากันว่าทำไมอาหารเหล่านี้ถึงเป็นอาหารเพื่อสุขภาพในครัวของคุณ ก่อนอื่นมาพูดถึงปลาน้ำจืด ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ในอาหารไทย ตั้งแต่ภาคอีสานไปจนถึงเชียงใหม่ ปลา เช่น ปลาช่อนหรือปลานิลอุดมไปด้วยโปรตีน ซึ่งช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ และโอเมก้า 3 ซึ่งช่วยเสริมสร้างพัฒนาการทางสมองและเพิ่มสมาธิ คุณรู้หรือไม่ การศึกษาวิจัยของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พบว่าเด็กที่กินปลาเป็นประจำมีความจำที่ดีขึ้น และมีปัญหาทางอารมณ์น้อยลง เพียงแค่ปลาเผากับน้ำจิ้มปลาจานหนึ่ง ก็ทำให้ลูกของคุณได้รับอาหารบำรุงสมองแล้ว
ต่อไปเรามาดูผักใบเขียวและสมุนไพร ซึ่งเป็นฮีโร่เงียบของอาหารไทย ผักโขม ใบโหระพา ตะไคร้ หรือใบมะกรูด ไม่เพียงแต่เพิ่มรสชาติให้กับอาหารเท่านั้น แต่ยังมีวิตามิน A C และสารต้านอนุมูลอิสระอีกด้วย สารอาหารเหล่านี้ช่วยปกป้องร่างกายของเด็กๆ จากโรค เพิ่มภูมิคุ้มกัน และทำให้ดวงตาของพวกเขาแข็งแรงและสดใส ตัวอย่างเช่น ต้มยำกุ้งกับมะเขือเทศ ใบมะกรูด และกุ้ง ไม่เพียงแต่เป็นที่ชื่นชอบของคนในครอบครัวเท่านั้น แต่ยังเป็นยาธรรมชาติที่ช่วยให้ลูกของคุณไม่ป่วยเป็นหวัดในช่วงฤดูฝนอีกด้วย
อย่าลืมข้าวเหนียว ความภาคภูมิใจของชาวชนบทไทย โดยเฉพาะข้าวอินทรีย์จากภาคเหนืออย่างเชียงราย ซึ่งแตกต่างจากน้ำตาลขัดสีในขนม ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงขึ้นอย่างกระทันหัน ข้าวเหนียวช่วยให้มีพลังงานอย่างต่อเนื่อง ทำให้ลูกของคุณอิ่มและตื่นตัวตลอดวันเรียน ลองนึกภาพดูสิ ข้าวเหนียวไก่ย่างและส้มตำมื้อเที่ยง นอกจากจะอร่อยแล้ว ยังให้พลังงานเพียงพอสำหรับลูกของคุณที่จะเรียนคณิตศาสตร์หรือเล่นฟุตบอลอีกด้วย
ทำไมเราถึงต้องหันกลับไปทานอาหารจานดั้งเดิมเหล่านี้ ประการแรก เพราะอาหารเหล่านี้บำรุงร่างกายและจิตใจ อาหารเหล่านี้ไม่เพียงดีต่อสุขภาพเท่านั้น แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมวัฒนธรรมที่เชื่อมโยงครอบครัวเข้าด้วยกันอีกด้วย ลองนึกถึงช่วงบ่ายที่ทุกคนในครอบครัวมารวมตัวกันที่โต๊ะอาหาร กลิ่นหอมของน้ำพริกปลาทูน่า เสียงหัวเราะ ขณะที่ทุกคนเพลิดเพลินกับต้มยำที่แม่ทำ ช่วงเวลาเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำให้ลูกของคุณอิ่มท้องเท่านั้น แต่ยังทำให้พวกเขาภูมิใจในรากเหง้าของความเป็นไทย และคุณค่าของครอบครัวที่เราหวงแหนอีกด้วย
ประการที่ 2 อาหารแบบดั้งเดิมหาได้ง่ายกว่าและประหยัดกว่าที่คุณคิด คุณไม่จำเป็นต้องซื้ออาหารเพื่อสุขภาพราคาแพง เช่น คีนัวหรือคะน้าจากต่างประเทศ เพียงไปที่ตลาดใกล้บ้านคุณ คุณก็จะพบกับปลาสด ผักใบเขียว และข้าวเหนียวในราคาไม่แพงในประเทศไทย เกษตรกรจำนวนมากขายอาหารออร์แกนิกโดยตรงที่ตลาด ซึ่งทั้งสะอาดและราคาถูก ตัวอย่างเช่น ปลาช่อนสดราคาเพียง 50-70 บาท ซึ่งเพียงพอสำหรับเลี้ยงคนทั้งครอบครัว
สุดท้าย อาหารเหล่านี้ยังเป็นวิธีสอนให้ลูกๆ ของคุณรักอาหารเพื่อสุขภาพอีกด้วย เมื่อคุณทำอาหารแบบดั้งเดิม คุณไม่ได้แค่บำรุงร่างกายของพวกเขาเท่านั้น แต่ยังเป็นการสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมอีกด้วย ให้ลูกๆ ของคุณได้กลิ่นตะไคร้ย่าง ลิ้มรสความเผ็ดของส้มตำ และสัมผัสความสุขจากการกินอาหารที่บรรพบุรุษของเราชื่นชอบมาหลายศตวรรษ
จะเริ่มต้นอย่างไรดี ง่ายมาก ลองทำอาหารจานดั้งเดิมอย่างน้อยสัปดาห์ละจาน เช่น ปลาเผาซอสพริก หรือแกงผักบุ้งกับกุ้งแห้ง หากคุณยุ่งให้เตรียมวัตถุดิบล่วงหน้าและทำอาหารง่ายๆ แต่มีคุณค่าทางโภชนาการ คุณจะประหลาดใจเมื่อเห็นว่าลูกๆของคุณชอบและมีสุขภาพดีขึ้นในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ คุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าอาหารไทยเป็นสมบัติล้ำค่าด้านสุขภาพ หากคุณชอบอาหารทำเองที่บ้าน ให้แสดงความคิดเห็นเป็นรูปหัวใจ คุณมักทำอาหารไทยแบบดั้งเดิมจานใดให้ลูกๆ ทานแบ่งปันสูตรอาหารจานโปรด หรือความทรงจำดีๆ เกี่ยวกับมื้ออาหารกับครอบครัวในความคิดเห็น ใครจะรู้ สูตรอาหารของคุณอาจจะตกหล่น
3. จะเตรียมอาหารเพื่อสุขภาพให้เด็กๆ ได้อย่างไร เราทราบดีว่าอาหารแปรรูปอาจเป็นอันตรายได้ และอาหารไทยแบบดั้งเดิมก็ถือเป็นแหล่งรวมอาหารเพื่อสุขภาพ แต่คุณจะนำอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการและอร่อยมาเสิร์ฟให้ลูกๆ ทานได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อคุณยุ่งอยู่กับงานครอบครัว และอีกสารพัดเรื่อง ไม่ต้องกังวล ฉันจะแบ่งปัน 5 ขั้นตอนง่ายๆ ที่ทำได้จริง ซึ่งออกแบบมาเพื่อให้เหมาะกับงบประมาณและไลฟ์สไตล์ของครอบครัวชาวไทย หยิบปากกากระดาษ หรือโทรศัพท์ของคุณมาจดบันทึก เพราะคุณจะอยากลองทำทันทีหลังจากดูวิดีโอนี้ พร้อมแล้วหรือยัง เริ่มกันเลย
ขั้นตอนที่ 1 วางแผนการรับประทานอาหารในแต่ละสัปดาห์ สิ่งแรกที่คุณต้องมีคือแผน การใช้เวลาเพียง 10 นาทีต่อสัปดาห์ในการวางแผนเมนูอาหารจะช่วยประหยัดเวลาและเงินของคุณ และหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่หมดไอเดียแล้วไปซื้ออาหารจานด่วน ตัวอย่างเช่น วันจันทร์อาจเป็นปลาเผากับส้มตำวันอังคารเป็นต้มไก่เปรี้ยวกับผักบุ้งลวก วันพุธเป็นหมูผัดตะไคร้พริกกับมันเทศย่าง
ทำไมต้องทำเช่นนี้ เพราะการวางแผนจะช่วยให้คุณควบคุมส่วนผสม หลีกเลี่ยงการสิ้นเปลือง และให้แน่ใจว่าลูกๆ ของคุณได้รับสารอาหารที่หลากหลาย ทำอย่างไร นั่งลงในเย็นวันอาทิตย์ จดรายการอาหาร 5-7 รายการตามส่วนผสมที่หาได้ง่ายในตลาด เคล็ดลับ เลือกอาหารจานหลัก 2-3 รายการและหมุนเวียนกันเพื่อหลีกเลี่ยงความเบื่อหน่าย คุณสามารถดาวน์โหลดแอปทำอาหารไทย เช่นวงในหรือคึกพาดเพื่อค้นหาสูตรอาหารได้อย่างรวดเร็ว จุดตรวจสอบ หลังจากวางแผนเมนูของคุณแล้ว ให้แน่ใจว่าคุณมีโปรตีนเพียงพอปลาไก่ไข่ ผักใบเขียว และแป้งที่ดี ข้าวเหนียว มันฝรั่ง หากคุณยุ่ง ให้จัดลำดับความสำคัญของอาหารที่ปรุงในเวลาไม่เกิน 30 นาที คุณเคยลองวางแผนอาหารไหม ถ้ายังไม่เคย ตอนนี้คือเวลาที่จะเริ่ม
ขั้นตอนที่ 2 ซื้อวัตถุดิบสดใหม่ในตลาดท้องถิ่น แทนที่จะซื้อสินค้าบรรจุหีบห่อที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ให้เปลี่ยนการซื้อของชำให้เป็นการตามหาของเพื่อสุขภาพสำหรับลูกๆของคุณ ในประเทศไทย ตลาดท้องถิ่น เช่น ตลาดสดในกรุงเทพหรือเชียงใหม่ เป็นที่ที่คุณสามารถหาปลาสด ผัก และข้าวเหนียวได้ในราคาไม่แพง และมีคุณภาพเยี่ยม ตัวอย่างเช่น ปลาช่อนสดราคาเพียง 50-70 บาท ซึ่งเพียงพอสำหรับครอบครัว 4 คน
ทำไมต้องเลือกตลาด เพราะวัตถุดิบสดไม่เพียงแต่มีรสชาติดีกว่าเท่านั้น แต่ยังมีสารอาหารมากกว่าอาหารกระป๋อง หรือแช่แข็งอีกด้วย นอกจากนี้เกษตรกรไทยจำนวนมากยังขายผลิตภัณฑ์อินทรีย์โดยตรงที่ตลาด โดยตัดคนกลางออกไป ทำให้ราคาสมเหตุสมผลมาก ทำอย่างไร ใช้เวลาช่วงเช้าวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ตลาด โดยนำรายการวัตถุดิบจากเมนูของคุณไปด้วย ถามผู้ขายเกี่ยวกับแหล่งที่มา เช่น ปลานี้มาจากไหน ผักเหล่านี้ถูกฉีดพ่นด้วยยาฆ่าแมลงหรือไม่ ซึ่งจะช่วยให้คุณเลือกอาหารที่สะอาดและปลอดภัยได้ เคล็ดลับการออม ซื้อให้พอสำหรับ 3-4 วันเพื่อหลีกเลี่ยงการเน่าเสีย และเลือกผักตามฤดูกาล เช่น ผักโขม กะหล่ำปลี เพราะจะถูกกว่า จุดตรวจสอบ หลังจากไปซื้อของแล้ว คุณมีโปรตีนอย่างน้อย 2 อย่าง ผัก 3 อย่าง และแป้งที่ดี 1 อย่างหรือไม่ หากมีโอ้ คุณพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปแล้ว
ขั้นตอนที่ 3 เตรียมอาหารจานง่ายๆ ที่มีคุณค่าทางโภชนาการ คุณไม่จำเป็นต้องเป็นเชฟมืออาชีพเพื่อทำอาหารเพื่อสุขภาพ อาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการต้องการส่วนผสมหลักเพียง 3 อย่างเท่านั้น โปรตีน เช่น ปลาไก่ไข่ ผักใบเขียว ผักโขม กะหล่ำปลี ผักกาดคะน้า และแป้งที่ดี ข้าวเหนียว มันเทศ หรือข้าวโพด ตัวอย่างเช่น คุณสามารถทำปลาตะไคร้ปิ้งได้ในเวลา 20 นาที หมักปลาด้วยตะไคร้บด ขิง และเกลือเล็กน้อย ย่างบนเตาถ่านหรือในเตาอบ เสิร์ฟพร้อมผักต้ม และน้ำปลาเปรี้ยวหวานอร่อย ราคาถูก และมีคุณค่าทางโภชนาการ
ทำไมต้องเลือกอาหารจานง่ายๆ เพราะคุณยุ่ง และอาหารเหล่านี้ไม่เพียงแต่ทำเร็ว แต่ยังคงรสชาติแบบไทยดั้งเดิมไว้ด้วย ทำอย่างไร ลองทำสูตรอาหารนี้สำหรับมื้อเย็น ต้มผักโขมให้เขียวสด 3 นาที ย่างไก่กับใบมะนาวและพริก 15 นาที ล้างข้าวเหนียว หุงในหม้อหุงข้าว 20 นาที ผลลัพธ์คือมื้ออาหารแสนอร่อยที่อุดมไปด้วยโปรตีนวิตามิน และพลังงานที่ยั่งยืน เคล็ดลับในการเอาชนะความท้าทาย หากคุณไม่มีเวลาให้เตรียมการล่วงหน้า เช่น หมักปลาไว้1คืนก่อนหน้า หรือต้มผักแล้วเก็บไว้ในตู้เย็น จุดตรวจสอบ จานของคุณมีส่วนผสมครบทั้ง 3 อย่าง โปรตีน ผัก แป้ง และใช้เวลาปรุงน้อยกว่า 30 นาทีหรือไม่ ถ้าใช่แสดงว่าคุณทำได้ดีมาก
ขั้นตอนที่ 4 ให้เด็กๆ มีส่วนร่วมในการทำอาหาร คุณอยากให้ลูกๆ ของคุณเพลิดเพลินกับมื้ออาหารเพื่อสุขภาพหรือไม่ สิ่งสำคัญคือให้พวกเขามีส่วนร่วมในการทำอาหาร เด็กไทยมักชอบช่วยคุณแม่ในครัว ไม่ว่าจะเป็นการเก็บผักผสมสลัด หรือจัดอาหารบนจาน ตัวอย่างเช่น คุณสามารถให้ลูกของคุณผสมส้มตำ แค่แสดงให้พวกเขาเห็นวิธีการผสมส้มตำให้เข้ากัน หรือจัดผักต้มเป็นรูปดอกไม้ที่สวยงาม
ทำไมต้องทำเช่นนี้ เพราะเมื่อเด็กๆ มีส่วนร่วม พวกเขาไม่เพียงแต่เรียนรู้คุณค่าของอาหารเท่านั้น แต่ยังรู้สึกภูมิใจในงานของตนเองด้วย ซึ่งจะช่วยให้พวกเขารักอาหารเพื่อสุขภาพ และอยากกินของว่างที่ไม่ดีต่อสุขภาพน้อยลง ทำอย่างไร มอบหมายงานง่ายๆ ที่ปลอดภัยให้กับลูกของคุณ เด็กอายุ 3-5 ขวบล้างผักจัดจาน เด็กอายุ 6-10 ขวบ ผสมน้ำจิ้ม หั่นผักใช้มีดนิรภัย เด็กโตลองทำอาหารง่ายๆ เช่น ไข่เจียว เคล็ดลับสนุกๆ เปลี่ยนการทำอาหารให้เป็นเกม เช่น แข่งขันกันว่าใครผสมส้มตำได้ดีที่สุด หรือจัดจานได้ดีกว่ากัน จุดตรวจสอบหลังอาหาร ลูกของคุณพูดว่า ฉันทำเอง หรือกินมากกว่าปกติหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น คุณก็ประสบความสำเร็จในการสร้างแรงบันดาลใจแล้ว
ขั้นตอนที่ 5 เฝ้าสังเกตปรับตัวและอดทน 1-1.5 นาที หลังจากปฏิบัติตาม 4 ขั้นตอนข้างต้นแล้ว ให้ใช้เวลาสังเกตลูกของคุณสักครู่ หลังจากรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพเป็นเวลา 1-2 สัปดาห์ ลูกของคุณตื่นตัวมากขึ้น หงุดหงิดน้อยลง หรือเรียนได้ดีขึ้นหรือไม่ ตัวอย่างเช่น คุณอาจสังเกตเห็นว่าลูกของคุณไม่เหนื่อยในตอนบ่ายอีกต่อไป หรือไม่รู้สึกตื่นเต้นที่จะพูดคุยเกี่ยวกับวันที่โรงเรียนอีกต่อไป
ทำไมต้องเฝ้าสังเกต เพราะเด็กแต่ละคนไม่เหมือนกัน และคุณต้องปรับตัวให้เข้ากับความชอบของลูก หากลูกของคุณยังอยากกินขนมอยู่ ไม่ต้องกังวล ลองทำขนมเพื่อสุขภาพที่บ้าน เช่น กล้วยทอด มันเทศอบ หรือถั่วลิสงคั่วกับเกลือเล็กน้อย สิ่งเหล่านี้ทั้งอร่อยและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ ทำอย่างไร จดเมนูรายสัปดาห์ของลูก และความรู้สึกของพวกเขาในสมุดโน้ตขนาดเล็ก หากลูกของคุณไม่ชอบอาหารจานหนึ่ง เช่น ผักโขม ให้เปลี่ยนเป็นอีกจานหนึ่ง เช่น กะหล่ำปลี
เคล็ดลับในการเอาชนะความท้าทาย การเปลี่ยนนิสัยการกินต้องใช้เวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากลูกของคุณเคยชินกับอาหารจานด่วน อดทน สนับสนุนให้ลูกของคุณลองอาหารใหม่ๆ และชมเชยเมื่อลูกของคุณกินอาหารได้ดี จุดตรวจสอบหลังจาก1 เดือน คุณเห็นว่าลูกของคุณมีสุขภาพดีขึ้น หรือมีความสัมพันธ์ในครอบครัวมากขึ้นเมื่อกินอาหารหรือไม่ หากเป็นเช่นนั้น คุณก็อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง คุณจะลองขั้นตอนใดก่อน แสดงความคิดเห็นเป็นตัวเลขตั้งแต่ 1 ถึง 5 และแบ่งปันเหตุผลของคุณ ตัวอย่างเช่น ฉันเลือกขั้นตอนที่ 4 เพราะฉันอยากให้ลูกมีส่วนร่วมในการทำอาหาร ใครจะเป็นคนแรกที่เปลี่ยนห้องครัวของพวกเขาให้เป็นห้องแลบสุขภาพ
เราได้ร่วมเดินทางอันยิ่งใหญ่ เพื่อเปลี่ยนมื้ออาหารประจำวันให้กลายเป็นพลังพิเศษสำหรับลูกของคุณ ตั้งแต่การระบุศัตรูที่ซ่อนอยู่อาหารแปรรูป ไปจนถึงการค้นพบขุมทรัพย์เพื่อสุขภาพของอาหารไทยแบบดั้งเดิม และสุดท้ายคือ 5 ขั้นตอนง่ายๆ ในการเตรียมอาหารเพื่อสุขภาพ ฉันเชื่อว่าคุณพร้อมที่จะสร้างความแตกต่างให้กับลูกของคุณแล้ว
ลองนึกภาพดูสิ ในอีกไม่กี่สัปดาห์ ลูกของคุณจะตื่นตัวมากขึ้น ยิ้มมากขึ้น และเรียนรู้ได้ดีขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณอาหารแสนอร่อยที่คุณเตรียมไว้ให้ อาหารทุกจานที่คุณทำ ไม่ว่าจะเป็นปลาตะไคร้ย่าง ส้มตำ หรือต้มยำ ไม่เพียงแต่มีคุณค่าทางโภชนาการต่อร่างกายเท่านั้น แต่ยังเป็นของขวัญแห่งความรักอีกด้วย เป็นวิธีหนึ่งที่คุณจะบอกกับลูกว่า แม่อยากให้ลูกเติบโตมาอย่างแข็งแรง ฉลาด และภูมิใจที่ได้เป็นคนไทย เหตุใดสิ่งนี้จึงสำคัญ เพราะลูกของคุณสมควรที่จะมีชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังงาน ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหรือพฤติกรรมการกินที่ไม่ดี และคุณเองก็มีอำนาจที่จะทำได้ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนเล็กน้อยเล็กน้อยในครัว
ตอนนี้ฉันอยากจะเสนอความท้าทายเล็กน้อยเล็กน้อยในสัปดาห์นี้ ลองทำอาหารไทยแบบดั้งเดิมอย่างน้อยหนึ่งจานให้ลูกๆของคุณกิน อาจจะเป็นปลาเผา ซุปผักโขม หรือข้าวเหนียวไก่นึ่ง จากนั้นกลับมาที่นี่และแบ่งปันความคิดเห็นของคุณลูกๆของคุณชอบไหม คุณรู้สึกอย่างไรเมื่อเห็นพวกเขากินได้ดีมาก เรื่องราวของคุณจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับครอบครัวอื่นๆ อีกหลายพันครอบครัว ก่อนจะจากไป ฉันอยากจะขอบคุณที่คุณสละเวลาชมวิดีโอนี้ หากคุณพบว่าเคล็ดลับเหล่านี้มีประโยชน์ โปรดกดไลค์ แชร์ให้เพื่อนและครอบครัวของคุณ และอย่าลืมสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อรับไอเดียดีๆ เกี่ยวกับสุขภาพเพิ่มเติม คุณได้เรียนรู้อะไรมากที่สุดจากวิดีโอของวันนี้ แสดงความคิดเห็นได้เลย ฉันแทบรอไม่ไหวที่จะอ่านมัน